สวัสดีครับ กินกับอั๋นวันละมื้อเรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าว หรือว่าใครที่ยังไม่ได้นอนรวมถึงคนที่อยู่ต่างประเทศที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้เมนูตำบักถั่วนั่นเองทำไมถึงชื่อเมนูนี้กู๋อั๋นก็ไม่เข้าใจนะ แต่เป็นฝีมือของแฟนกู๋อั๋นเขาทำให้กินนะเขาบอกว่าเรียกแบบง่ายๆ คือยำบักถั่วนั่นเองเป็นของคนจังหวัดชัยภูมินะ แล้วก็วันนี้มีเด็ดตรงที่ว่าเรามีข้าวเหนียวมาด้วยแฟนกู๋อั๋นเขานึ่งข้าวเหนียวให้ด้วยนะกระติบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินไปพร้อมๆกันเลยนะครับมามามาว่าแล้วก็ลุยกันเลยครับมาขอจ้ำข้าวเหนียวก่อนนะ นี่ข้าวเหนียวแบบนี้กระติบแบบนี้ มี2เมนูนะมียำบักถั่วกับราบหนังหมูใช่ไหมราบหนังหมูน่าจะใช่แหละแฟนกู๋อั๋นเขาทำไว้นี่ มา จ้ำข้าวเหนียวก่อนนี่ ต้องคำโตๆอย่างนี้มาลุยกันเลยต้องใช้มือด้วยนะมันถึงจะอร่อยใส่ตรงลงท้องรอบดึกคำโตๆลุยกันเลยครับ อร่อยอร่อย เป็นถั่วฝักยาว เอามา ยำยำ <laughs> ยำยำหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุยครับ มาครับมากินข้าวกัน ลุยกันต่อครับ ข้าวเหนียวต้องลุยต่อ กินแล้วมันหยุดไม่ได้นั่นเอง รสชาติมันจะเหมือนคล้ายๆยำมะเขือนะครับเนี่ยมันเป็นใช้ถั่วเนี่ย เป็นดุ้นๆอยู่เลย ใส่ตรงลงท้องเป็นดุ้นเลยลุยครับ ตามด้วยผักสดของเราครับ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ สำเนียงไม่ได้แต่ใจรักนะครับ ลุยครับ ตามด้วยลาบหนังหมูครับ ลุยครับ มา มา ใครไม่กินข้าวมากินไปพร้อมๆ กันเลยรอบดึกนะครับ แซ่บแซ่บ กินแล้วหยุดไม่ได้ ข้าวเหนียวนี่ ยุ่งกับมันเยอะไม่ได้นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ หยุดไม่ได้ครับ ลุยครับ หยุดไม่อยู่แล้วครับ ลุยกันต่อเลยครับ ลาบหนังหมู ลุยครับ ข้าวเหนียวจะหมดกระติบแล้วครับ ลุยครับ ยากช้อนแล้วกัน มา ลุยครับ เพลินมากเลย ลุยต่อครับ ขอคำโตๆอีกสักคำแล้วกันลุยครับ ปั้นเป็นซูชิเลยครับ ซูชิตำ <laughs> ยำบักถั่ว ลุยครับแหมเหมือนจริงๆเลยซูชิ นี่ เราจะปั้นเป็นซูชิกันนะครับ ซูชิ แล้วก็ นี่ ใส่ลาบเข้าไป นี่ ซูชิ ยำบักถั่วกับลาบหนังหมู ลุยครับ อายิโนะโมโตะเลย ใช้คำว่าอูมามิก็ได้ โออิชิเนี่ย ลุยครับ น้ำมูกไหล คำสุดท้ายลุยครับ ขอใช้คำว่า แซ่บหลายหลาย ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากๆครับวันนี้ อร่อยจริง เอาให้หมดเลยแล้วกันลุยครับ ขออนุญาตกินน้ำนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เผ็ดจริง โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กินข้าวด้วยกันแบบนี้นะครับ อย่าลืมถ้าชอบก็กดใช่ ถ้าใช่ก็กด <laughs> ไม่ใช่ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกู๋อั๋นได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปอย่างยาวๆต่อเนื่องเลยนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับคลิปกับอาหารการกิน โอ้ยพูดไม่ค่อยถูกเลย เพราะว่ามันอร่อยได้เปลืองมาก เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คลิปถัดไปนะครับ